สวัสดีค่ะ อ้อยเองนะคะ สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อยมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Birch Dog นะคะเนาะ Birch Dog Birch Dog นะคะ เพิ่นเป็นตระกูลเดียวกันกับ เพิ่นเป็นตระกูลเดียวกันกับอ่าอ่า Curly Dog นะคะเนาะ เป็นตระกูลเดียวกันกับ Curly Dog นะคะ Birch Dog นะคะเอ่อ Curly Dog นี่เพิ่นจะเป็นใบหยิกๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่ อันนี้เพิ่นจะเป็นลักษณะใบใหญ่นะเพื่อนๆ มีรสชาติขมนะ อ้อยก็เลยลองเก็บมานะคะ ลองเก็บมาทานเบิ่งนะคะเนาะ Birch Dog นะคะชื่อเพิ่นเนาะ Birch Dog เป็นตระกูลเดียวกันกับเอ่อ Curly Dog นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังบ่ทันได้ท่านได้เคยเห็น Curly Dog เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปคลิปเก่าอ้อยได้เนาะค่ะเนาะ พิมพ์เข้าไปผักติ้วฝรั่งหรือว่า Curly Dog เนาะ เป็นคนไทยเขาเอิ้นผักติ้วฝรั่งเนาะ Curly Dog เพิ่นจะมีลักษณะเหมือนกันเห็นว่าค่ะ ลักษณะเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่นนี่จะมีรสชาติขมเนาะ Curly Dog เพิ่นจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเพิ่นเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่บ่หยิกบ่หยักคือกันมีหากสีเหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีธาตุเหล็กนะคะ มีสรรพคุณมีธาตุเหล็ก ส่วนหากของเพิ่นเป็นสีเหลืองเหมือนกันเลยนะคะ สามารถเอาไปสามารถเอาไปหากของเพิ่นนะเอาไปดองน้ำเหลาก็ได้เนาะเพื่อนๆ ดองน้ำเหลาเป็นยาก็ได้นะคะ จ้า หรือหรือหรือคนไทยเขาเอิ้นว่าผักติ๋วนะที่เป็น Curly Dog แต่ว่าเพิ่นมีรสชาติขมนะเพื่อนๆมื้อนี้อ้อยเอามากิน อ้อยเอามากินกับลาบงัวเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าว่ามันว่ามันสิแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นมีรสชาติขมเนาะเพื่อนๆขออนุญาตใส่มือเลยนะ เดี๋ยวอ้อยเอาออกนะมันมันบังเพิ่นมีรสชาติขมมากเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นมีใบใหญ่มากใบใหญ่ เป็นตระกูลเดียวกันกับเอ่อเอ่อ curly dock เนาะ หรือว่าผักติ้วฝรั่งเนาะเพื่อนๆเอิ้นง่ายๆเอาเอาผักออกเนาะเพื่อนๆแล้วอ้อยก็มีเอ่อ มะเดื่อจ้าอันนี้เป็นมะเดื่อที่เฮาไปซื้อเอานะคะ มะเดื่อป่าที่อ้อยไปเก็บกับซื้อเอามันแตกต่างกันนะเพื่อนๆเนาะมันหน่วยใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรสชาติก็บ่รู้นะคะ รสชาติอ้อยบ่แน่ใจมากินกันค่ะเพื่อนๆว่ามันจะแซ่บบ่เนาะ curly dog นี่อ้อยจะมักเนาะค่ะหรือว่าผักติ้วฝรั่งมันจะออกรสชาติเปรี้ยวเนาะค่ะแต่โตนี่เพิ่นจะออกรสชาติขมเนาะ ธาตุเหล็กเนาะค่ะมีธาตุเหล็กสูง อืม บ่มีข้าวจะกินกับเนาะมื้อนี้เนาะ พอดีอ้อยไปพ้อนะคะเพื่อนๆอ้อยก็เลย เอ่อ เก็บมาลองชิมเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอ้อยส่วนโดยส่วนตัวอ้อยอะชอบ curly dog นะคะแต่ตัวนี้เพิ่นสิมีรสชาติขม ขมบ่หลาย แต่ว่าแซ่บเนาะเพื่อนๆ ตระกูลของเอ่อ curly dog นี่เพิ่นมีตั้งยี่สิบห้าสายพันธุ์เนาะเพื่อนๆมีหลายสายพันธุ์มากนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสมุนไพรเนาะ อันนี้ตัวนี้มีธาตุเหล็กหลายเนาะ มีธาตุเหล็กหลาย แต่ว่าตัวผักตัวเอ่อ curly dog นั่นเพิ่นจะ เพิ่นจะเอ่อ เป็นเอ่อ เจ้าขับปัสสาวะเป็นรสชาติเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยมีธาตุเหล็กเยอะ ขออนุญาตใส่มือนะเพื่อน กินห่อเป็นเมี่ยงเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า เบิ่งใบเพื่อนเพื่อนๆ อืมแซ่บ ขมปลาร่ำปลาร่ำนะเพื่อนๆกินกระหล่ำว่าพอดีเลย อืมใบเพิ่น เพิ่นมีธาตุเหล็กหลายเด้อเพื่อนๆ ใบแก่ๆเพิ่นเนาะสิขมแน่เนาะ ช้อนอ้อย มาแล้ว สามีข้อย
Where you come, you know?
Inside my car my bag my love ให้มาจ้ะ You look it big one.
ใบใหญ่มากแล้วเพื่อนๆอยู่ลูกมันนะมั้ง
Bah non. Ah oui. Ok. Allez, bisous, Loya.
If you โอเคอัตละนี่จ้ะ ใบใหญ่มากนะเพื่อนๆ รสชาติขมนะ นี่จะเป็นใบอ่อนนะใบอ่อนจะบ่ค่อยขมปานใดนะเพื่อนๆเอาไป ต้มเอ่อซุปเอาไปต้มใส่ซุปมาม่าหรือว่าเอาไปต้มได้หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ เห็นป่ะจ๊ะ พวกขวา นี่จ้ะ ก็อันนี้ก็เป็นผักสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตระกูลเดียวกันกับ Curly Dog เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นตระกูลเดียวกันกับ Curly Dog เนาะ เป็นแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิมีธาตุเหล็กหลายเนาะ เพิ่นจะมีธาตุเหล็กหลายนะคะเพื่อนๆมีรสชาติขม Curly Dog มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าแซ่บนะคะ กินกะหล่ำงัวแซ่บ หรือว่าอืม เอาไปชุบแป้ง ฟิน baby ฟิน หรือว่าเอาไปชุบแป้งก็ได้นะ ฝรั่งเขาเอา ไปชุบแป้ง เขาเอาไปชุบแป้ง ชุบแป้งแล้วก็ทอดเห็นปะ
รีวิว เห็นไหมคะ อืมเข้ากันกับลาบงัวเนาะ มีธาตุเหล็กสูงนะเพื่อนๆ ขม ไม่รสชาติขมปี๊ด แต่ว่าเพิ่นเข้ากับลาบงัวเนาะ เพราะว่า เพราะว่าลาบงัวเรา ต้องมีขมแล้วอ้อยก็บ่มีดีอะพอดีเลยค่ะเข้ากันเลย ผักติ้วฝรั่งกระแซ่บนะเพื่อนๆรสชาติ มาลองชิมเบิ่งเดือตลาดเบิ่งนะ อืมแซ่บ อิ่มแล้วเพื่อนเราขอจบคลิปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวไป ดาวน์โหลดยากตัดยากอีกนะคะเพื่อนๆแต่โอเคนะคะเอาขอจบคลิป พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ออยนะคะเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ